โอเค
โอ้
ไปเล่นน้ำเธอนะเมลอนนะ
นี่นายเรียกแอปเปิลอีกแล้วเหรอแล้วแอปเปิลหายไปไหนอ่ะ
โอเค
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ แล้ว
ทำไมนายยืนนิ่งอย่างนั้นน่ะเฮ้เมลอน
นายอยู่มั้ง แล้วทำไมนายนิ่ง
ทำไมนายยืนนิ่ง
จัง
ฮะ ทำไมนายยืนนิ่งอ่ะเอ้ยจ้องอะไรของนายเนี่ยโอ้โห
ภาพย้อนหลังตอนสมัยก่อน
ภาพย้อนหลังตอนย้อนหลังสมัยตอนแรกๆ พอดีฉัน ไม่มีอะไรหรอกคือฉันแค่ไม่กล้าเพราะว่าตัวฉันมันหนัก
นี่นายทำไมนายไม่ลงไปล่ะโอ้โห
โอ เคตัวฉันมันหนัก ฉันไม่กล้าลง
ชักช้าอยู่ได้ ไม่งั้นแล้วผลักลงนะ นี่แน่
โอ้
ฮะเอ้ยรู้ไหม
ยนายจะบักฉันทำไมเนี่ยเจะฟักทองเอ้ยรู้ไหมว่าตัวฉันหนักนะ
มันเกิดอะไรขึ้นนะ ฉันตัวหนักเกินไปฉันจมน้ำ
มันลงน้ำแล้วมันจะขึ้นมาไม่ได้มันลงน้ำแล้วมันจะขึ้นมันลงน้ำแล้วมันจะขึ้นมาไม่ได้ โอ
โอ้สวยแล้วไง้
my god โทษทีเมลอน พอดีไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
นี่เป็นตัวฉันลอยเอ้ยหายใจไม่ออก
โอ้
เอาไงดีเรา จะไปช่วยเมลอนยังไงดีเมลอนตัวหนักอะลงไปไม่ได้อะ
ไงดีเรา
ใช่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 
เมื่อ
ใช่ใช่ นี่นายพูดอะไรของแกเนี่ย
นี่บ๊อบคอนอะไรแล้ว
โอ้ดูมันยากเหลือเกินเนี่ย
ทำไมนายเสียงปกติจังแล้วแอปเปิลหายไปไหน
มันไม่ชิน
ฉันก็ไม่รู้
โอ้โหคอนทำไมนายตัวเล็กจัง
ฮะฉันก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนฉันก็ไม่รู้มันไม่รู้แอปเปิลหายไปไหนไม่รู้ฉันก็ไม่รู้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 
โทษทีฉันไม่ได้เกี่ยว ก็ไม่รู้ว่ามันจะสุ่มว่าตัวเตี้ยหรือตัวใหญ่
นี่นายพูดอะไรของนายเนี่ยพูดดีๆหน่อย
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะ
โทษทีที่มาช้านะ
โทษทีที่ฉันมาช้านะ เฮ้ยเฮ้ยหนาวหนาวหนาวน้ำเย็นเหลือเกิน กลายเป็นมะนาว
กลายเป็นมะนาวเลยทีนี้
ฝรั่ง กลายเป็นเลมอน ไม่ได้ลงมานานนี่ก็คือถึงมึง
บอกแล้วว่าอย่ามาบอกแล้วว่าอย่ารีบ สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนฉันมาแล้ว ว่าไง อ้าวเมลอนนายกลับมาได้ไงอ่ะพอดีฉันใช้พลังที่สูงสุดเท่าที่ทำได้อ่ะ
ตอน เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ตัวฉัน เมื่อกี้นายเป็นไรน่ะ
โอ้ยตัวฉันตัวฉั
ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมนายต้องมาเล่น
นเป็นอะไรไม่รู้
ด้วยอ่ะ
เมื่อกี้
ฉันไม่รู้อ่ะแต่ที่รู้คือแหลกมาก งั้นฉันขอเล่นไป้ด้วยแล้วกันนะฉันไม่
โอ ฉันเล่นดีกว่านายตัวหนักไม่ใช่เหรอหมดดู
ไม่เป็นไร
เออพวกนายเป็นไรอ่ะทำไมนายกลายเป็นโครงกระดูก
เป็นไรก็แย่ละแกแล้ว
ใครจะไปรู้เออเอ้ยไม่ใช่
กระโดดแรงไปเกิดนิวเคลียร์เลยอะ
คือ แกกระโดดแรงไปนะ
ตายดีกว่า
อย่างนั้นเหรอ ใช่นายกระโดดแรงไป
โทษที นั่นอะไรสั่นๆนะเฮ้ยตื่นตื่นตื่น
เตือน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 
อะไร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  เฮ้ยใครผลัก ใครผลักเมลอน
อะไรเนี่ย
ไม่รู้ ผลักฉันโอ้ใครผลัก
อะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็มาปลุกอ่ะ
บอกมาเสือ ใครจะไปรู้ล่ะ นี่เกินใหญ่แล้วมีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
นี่ใครนะเอ้ ยหันหลัง
ก็ดูด้านบนดีๆสิ
นี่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 
เอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย
Skibidi dop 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 yes yes skibidi dop
เฮ้ ย เมื่อกี้อะไรน่ะ
ลองเพลงในห่วยสุด
เมื่อกี้อะไร
นี่ป้าเด่น
อะไรเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่
ขำอะไรเนี่ย
เวลาบันทึกเสียงมันจะเสียงออกเลย
เอ้ยเดี๋ยวโทษ อ๋อขาฉัน เฮ้ยไม่ ป๊อปคอร์นทำไมนายถึงพูดปกติเมื่อกี้
แล้ว my god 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 หันหลังหน่อยดิเจ้าฟักทอยหันหลังหน่อยเจ้าฟักทองหันหลังหน่อยเจ้าฟักทอย
นี่มันมาจากไหนเนี่ยฉันก็เคยดูอยู่นะกิบิดิโด
เอ๊ะไม่เลย เดี๋ยวฉันจัดการเองฉันก็รู้ว่าไอ้นี่มันคือใครเพราะว่ามันคือไอ้ Skibidi โดยโดยโดยเยอะเยอะ
อะไร กิบิดิโดอะ เดี๋ยวฉันไปจัดการ
นางง่อยคนหนึ่งโอเค
เอ้ยทำไมมันเป็นยาก
เดี๋ยวฉันไปตัดมันเอ
โอเคดึงเสร็จแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนเมลอน
ง เสียงเออเลย เอ้ยชีวิตเอ้ย
นี่นายทำอะไรของแกเนี่ยนี่นายทำอะไรของนายเนี่ย
นายทำอะไรของแกเนี่ยไม่ได้
โทษที
โทษที โทษที โทษที โทษที
อะไรเนี่ย
โอ้ my god
สวัสดีทุกที่ตื่น
จบเถอะเอาละ
Baby, don't cry. You had my heart.